ตอนนี้อยู่ที่ตึก interchange นะคะ หญิงมายื่นวีซ่าสเปน ซึ่งมีนะตอนบ่ายโมง ตอนนี้มาก่อนเวลาเขาก็ยังไม่ให้แลกขึ้นตึกนะคะ ตึก interchange จะอยู่ตรงติดกับ แยกอโศกเนาะ ถ้าใครมา MRT ก็สามารถที่จะลงที่ อโศกได้เลยนะคะ แล้วก็เดินทะลุเข้าตึก interchange ได้เลยนะคะ เมื่อก่อนน่ะวีซ่าสเปนนะคะเขาจะอยู่ชั้นล่างสุด B ตอนนี้เขาอยู่ชั้นยังจำไม่ได้แต่อยู่ชั้นบนนะคะ อันนี้รอบที่ 3 แล้วที่มาขอ ก็เลยอ่ะในเมื่อรอเวลาก็เลยจะมา recheck เอกสารนิดนึงเนาะ ก็พาสปอร์ต อันนี้พาสปอร์ตตัวจริง อันนี้เล่มปัจจุบันนะคะ แต่ว่าถือเล่มที่ 2 ติดมาด้วยเท่านั้นเอง เล่มเก่าติดมาด้วย แล้วก็เอกสารนะที่หญิงเตรียม เดี๋ยวเรามา recheck เอกสารกัน อันนี้ก็จะเป็นไอตัวนัดหมายวันนี้นะ แล้วก็มีแอปพลิเคชันนะคะ แอปพลิเคชันนะ แล้วก็มีหน้าพาสปอร์ตเล่มปัจจุบันของเราต้องก๊อปมา2ใบนะ อันนี้2ใบ แล้วก็ อันนี้เล่มเก่าของหญิงทั้งหมดนะคะ หญิงจะถ่ายเอกสารที่เคยเดินทางแล้วก็วีซ่าที่เคยได้รับนะคะ วีซ่าที่เคยได้รับ อันนี้ก็ถ่ายเอามาด้วย อันนี้ก็เล่มเก่าอีกเล่มหนึ่งนะคะ มีทั้งหมด3เล่มละ เพราะว่าเล่มนี้เรามีวีซ่าด้วยไง ได้เคยขอวีซ่ามาแล้วด้วย เล่มนี้ขอวีซ่า น่าจะเป็นเยอรมนีนะ ในเล่มนี้แล้วก็มีวีซ่าอังกฤษด้วย ในเล่มนี้นะคะ แล้วก็อันนี้หญิงก็จะเป็น บัตรประชาชนที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้เป็นใบเปลี่ยนนามสกุลนะคะ อันนี้จดทะเบียนสมรส <laughs> จดทะเบียนสมรสแล้ว อันนี้เป็นจดหมายแนะนำตัวเองนะคะ ที่หญิงทำขึ้น ซึ่งรอบนี้ดูซิว่าจะได้ไหมหญิงขอ multiple visa Schengen 2 ปี จะได้หรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้ขึ้นอยู่กับเขาจะพิจารณานะคะ ขึ้นอยู่กับเขาพิจารณา แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหนังสือรับรองบริษัทนะคะ หญิงก็มีเปิดบริษัทด้วย แล้วก็เลยขอ statement ของบริษัทมาด้วยนะคะ ประกันการเดินทางของคุณจะต้อง cover นะคะ 30,000 ยูโรนะ อันนี้ของหญิงเนี่ยคือซื้อ 1 ปีไว้อยู่แล้วนะคะ แล้วมันก็ cover แล้วด้วยหมายถึงว่า cover 30,000 ยูโรนะคะ แล้วก็ประกัน 1 ปี แผนการเดินทางนะคะ ยุโรป ตั๋วเครื่องบินนะคะ แล้วก็โรงแรม booking โรงแรม โอเค ที่หญิงมีเพิ่ม ดูก่อนนะ อ๋อ แล้วก็ statement ของหญิงเอง โอเค เกือบลืมเลยไหมล่ะ statement ส่วนตัวนะคะ statement ส่วนตัวเนี่ย ก็จะมีขอหนังสือรับรอง book bank ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นหนังสือรับรอง book bank นะ อันนี้ก็เป็น statement นะคะ โอเค แล้วก็หญิงมีแนบของแฟนเพิ่มเติมนะคะ ก็ของแฟนไม่ได้มีอะไรก็จะมีหน้า วีซ่ากับหน้า work permit นะ ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวถึงเวลาบ่ายโมงเราไปแลกบัตรขึ้นตึกกันนะคะ แล้วขึ้นไปข้างบนไปยื่นเอกสารกันอ๋อรูปถ่ายรูปถ่าย เกือบลืม มีรูปถ่ายด้วยนะคะ2ใบติดมาด้วย แต่ถ้าใคร ลืมรูปถ่ายนะคะ เขามีบริการนะ แจ้งเขาได้เลยว่ามาถ่ายรูปที่นี่ก็ได้นะคะ วีซ่าสเปนนะคะ ชั้นไหนอะคะ23โอเค แลกบัตรเข้าตึกนะคะ เดี๋ยววีซ่าสเปนจะอยู่ชั้น23แลกบัตรมาแล้วก็ต้อง โอเค ต่อคิวเลย ออกจากลิฟต์แล้วก็เลี้ยวมาทางขวานะคะ VF ไม่ใช่ VFF สิ ศูนย์ ยื่นวีซ่าสเปน BLS ถึงแล้ว ได้
ที่ไม้กั้นนะ
ที่ไม้กั้น
ใช่ที่ไม้กั้นนะไม่ใช่โทรศัพท์นะ
โอเค โอเคโอเคโอเค
นั่งรอ
เดี๋ยวมาสรุปนะคะ การยื่นวีซ่าสเปนของวันนี้ ก็ไปที่ตึก interchange ใช่ไหม ชั้น 23 เราไปถึงเวลาบ่ายโมงนะคะ ก็เข้าไปที่ห้องBLS Service โอเค ปุ๊บก็เขาก็จะกดบัตรคิวให้เรานะคะ ถึงเวลาก็ยื่นเอกสาร จ่ายค่าดำเนินการทั้งหมดของหญิงจ่ายไป 3,755 นะ ก็คือมีค่าบริการ ธรรมเนียมวีซ่า 3,050 ค่า VFF 645 บาท ค่า SMS 60 บาท มันจะมีอยู่ข้อหนึ่งก็คือในเรื่องของ time เขาเรียกว่าอะไรคือมารับได้ตลอดเวลา พอดีครั้งที่2เราโดนช้าตรงนี้ไป เราเลยบอกเขาว่ารอบนี้เราจะมาตามเวลานัดหมาย คือนัดหมายหมายถึงว่า ถ้าคุณมารับบ่าย2ถึงบ่าย3คุณไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายตรงนี้ แต่ถ้าเกิดคุณมารับตอนไหนก็ได้ มันต้องมีค่าใช้จ่ายไงครั้งก่อนเราไม่รู้ไง พอถึงเวลาเราก็จ่ายเงินแล้วพอเรามาดูบิลอ่ะ อันนี้มันคือค่าอะไร เราก็งงตั้ง200กว่าบาท ถ้าเราจำไม่ผิดค่ะ รอบนี้เราก็บอกว่าไอ้ตรงนี้ไม่ต้องนะคะ ดิฉันจะมารับในเวลาที่กำหนดเลยก็คือบ่าย2ถึงบ่าย3นะคะ รวมแล้วก็ประมาณ 3,755 บาท ถ้าจำยอดไม่ผิดนะคะ ก็เสร็จพอเข้าไปจ่ายค่าดำเนินการเรียบร้อย ยื่นเอกสาร ก็รอเขาเรียก สแกนนิ้วแล้วก็ถ่ายรูป เราก็ถามเขาว่า เอ๊ะ ตอนนี้สเปนมียื่นทางไปรษณีย์ไหม เพราะว่ามันจะมีเชงเก้นบางประเทศที่ยื่นทางไปรษณีย์ได้ อย่างเช่นเยอรมนีอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครเคยยื่นวีซ่าขอวีซ่าผ่านมาแล้วนะคะ มีการสแกนนิ้วมือถ่ายรูปแล้วเนี่ย มันสามารถยื่นทางไปรษณีย์ได้ อันนั้นคือเยอรมนีแต่สเปนยังไม่ได้นะคะ คราวนี้เราต้องมารอลุ้นกันแล้วล่ะว่าเราจะได้กี่วันจะได้ไหมนะคะ เดี๋ยวมารอลุ้นพร้อมๆกันนะคะ